นี่มันหมายความว่ายังไงกัน ฉันไม่เข้าใจเลย ใครช่วยบอกฉันทีได้ไหมว่ากล่องพวกนี้มาจากไหนกัน
What the?
ฉันก็ไม่รู้เลย แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี
What?
เทสเธอไปก่อนได้ไหม ฉันว่าไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกในกล่องนั้น ตกลงไหม เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเธอเป็นใคร สวัสดี ฉันคือไกด์ของพวกเธอสู่โลกแห่งความสนุกและเกมซ่อนหาที่น่าตื่นเต้น เฮ้ย พวกเธอกำลังไปไหนนะ ยังไงพวกเธอก็หนีจากฉันไม่ได้นะ ไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะหาพวกเธอให้เจอ เราไปซ่อนกันในกล่องแล้วเข้า นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องการมัน ฉันกลัว ออกไปห่างจากกล่องนะ มันเป็นของฉัน เฮ้ยฉันว่าฉันรอดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉันจะดูแล้วนะ ว้าว พวกเธอซ่อนได้ดีจังเลย เริ่มต้นดีนี่ สวัสดีทุกคนอีกครั้ง ให้ฉันบอกกฎของเกมนี้นะ พวกเขาซ่อนในกล่องและฉันจะตรวจสอบมันด้วยเครื่องมือของฉัน ฉันแน่ใจว่าไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอน ฉันซ่อนตัวได้สมบูรณ์แบบ ถึงโดนจับได้ฉันก็ไม่ยอมแพ้ แม่จ๋าหนูกลัว เราต้องฟังว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก โอ้ฉันน่าเจาะรูดูนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันรู้สึกสงบขึ้นแล้วล่ะ ฉันมีทุกอย่างใต้การควบคุม มองหาเป้าหมาย มองหาเป้าหมาย ฉันเห็นดวงตาเคลื่อนไหวอยู่นะ ฉันจะไปที่เป้าหมายละ ไม่จริง ฉันยอมแพ้ ฉันควรนั่งอยู่เฉยๆและไม่ขยับเขยื้อน ฉันมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของตาแล้ว เป้าหมายหายไป ฉันลองเช็คดูดีกว่า ฉันดูดมันออกมาแล้วก็เริ่มตรวจสอบ นั่นแหละ เอาไป ถ้ามีคนอยู่ข้างใน เขากำลังตกในที่นั่งลำบากแน่ และตอนนี้ก็กระโดดเหยียบสุดพลัง ดูเหมือนว่าฉันจะโชคดี แต่ฉันยังวางใจไม่ได้ ฉันจะเงียบให้มากที่สุด อย่าขยับหรือหายใจ กล่องถูกทำลายแล้ว แต่มันว่างเปล่า ฉันพลาดเป้าหมาย ฉันคงต้องไปหาต่อไปแล้ว นั่นน่าสนใจกว่าเลย ได้เวลาเลือกเครื่องมือสำหรับการตรวจสอบครั้งที่สอง คราวนี้ฉันใช้ปืนฉีดน้ำ มันเข้ากับสีของฉันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่จริง ฉันคิดว่าฉันกำลังถูกเจอ ฉันประหม่ามาก พระเจ้า นั่นมันเสียงปืนเหรอ คราวที่แล้วฉันโชคดี ฉันหวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีเหมือนกัน แม่จ๋าทำไมปืน หยุดเล่นเกมเด็กๆได้แล้ว คราวนี้เอาจริง ฉันเจอแล้วล่ะกล่องนี้มันสั่น นั่นแหละที่ฉันต้องการ เล็งแล้วก็ยิง เอาไป ไม่ ฉันถูกจับได้แล้ว เธอแพ้แล้ว ยกมือขึ้น อย่ายิง ได้โปรด นี่เป็นกฎของเกมลบหนึ่งฉันกำลังทำได้ดี ได้เวลาเลือกอาวุธที่ร้ายแรงขึ้น อาจจะเป็นไดนาไมต์ไม่ ฉันจะมองหาอย่างอื่นดีกว่าลูกบอกน้ำเหรอ ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีหาต่อไปดีกว่า อ่าฮะแว่นเลเซอร์สุดยอด แล้วก็ได้เวลาสวมแล้วฉันแน่ใจว่าใส่แล้วฉันต้องดูดีแน่โอ้ใช่มันเข้ากันมากเปิดแล้วนะ แล้วก็ออกไปล่าโอ้มีบางอย่างไม่ทำงานมาเลยเปิดสิ โอ้ทำไมมันแรงจังเลยฉันควบคุมไม่ได้แล้ว โอ้ฉันคิดว่าฉันเพิ่งจุดไฟเผาไปหลายกล่องเลยแต่นี่มันน่าซีสำหรับฉันนะ ฉันว่าฉันได้กินไหม ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยทำไมว่าเลเซอร์ เอาล่ะกล่องพวกนี้มันว่างเปล่าเราต้องค้นหากันต่อไป ไม่เอาอีกแล้วเธอกำลังมาที่ฉันฉันต้องหาอะไรบางอย่างแล้วฉันจะเรียกหน่วยกู้ภัย พวกเขาจะช่วยฉันออกไป พวกเธออย่าเงียบนักสิฉันอยากเจอพวกเธอจริงๆนะ ดูเหมือนว่ามีใครบางคนอยู่ในกล่องนี้ ให้ตายไม่มีสัญญาณเลย ลูซี่ไงเป็นไงบ้าง ช่วยฉันด้วยฉันกลัวมากเธอได้ยินฉันไหมฉันอยู่ในกล่องนี้ ฉันคิดว่าเธอไม่ควรตะโกนนะ แต่ทำไมจะไม่ล่ะ ฉันขอโทษนะลูซี่แต่ฉันต้องกำจัดเธอออกจากเกมนี้ก่อน โอ้ไม่นะไม่จริงมีคนโทรหาฉัน ฉันเพิ่งได้ยินอะไรนะเสียงโทรศัพท์เหรอกำลังไปแล้ว ฉันคิดว่าเสียงมาจากที่นี่แหละ ดูเหมือนว่าฉันคิดถูกไหม สวัสดีดีใจที่ได้พบเธอนะ ไงลูซี่ฉันหาเธอตั้งนานเนี่ย รอบใหม่อาวุธใหม่ ครั้งนี้ฉันเลือกค้อนลม เจ็บจังเลยฉันกัดนิ้วตัวเอง กล่องขยับเหรอ ฉันคิดว่าฉันเจอเป้าหมายใหม่แล้ว เป็นการเริ่มต้นที่ดีฉันยอมแพ้แล้วเธอกำลังมาหาฉัน ฉันมาถึงแล้วได้เวลาทดสอบการคาดเดาของฉัน ฉันต้องวิ่งแล้วล่ะ เย้ฉันทำกล่องเป็นรูแล้วนี่เป็นโอกาสเดียวของฉันที่จะหนี จับได้แล้วรับมันไป ฉันหาเธอเจอแล้ว นี่แหละแปลกจัง ดูเหมือนว่ากล่องนี้มันว่างเปล่าแต่ฉันเห็นการเคลื่อนไหวในนี้นะไม่เข้าใจเลยฉันพลาดงั้นเหรอฉันต้องหาต่อไปแล้ว ฉันรอดได้ปาฏิหาริย์แท้ๆดูเหมือนวันนี้ฉันโชคดีนะ ฉันต้องเลือกกล่องใหม่แล้วล่ะก่อนที่จะเห็นฉัน อันนี้เหมาะมาก ฉันเปิดมันแล้วล่ะฉันทำตัวให้สบาย ดีจังเลยในที่สุดฉันก็สามารถหายใจได้แล้วรู้สึกเหมือนใครหายใจแล้วต้นคอ โอ้สวัสดีโทษทีฉันไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในนี้นะ ระเบิดหรือเค้ก เค้กหรือระเบิด ฉันคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว ครั้งนี้ฉันจะเล่นใหญ่ เปิดใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจสอบการเคลื่อนไหว นี่ขยับออกไปนะ เราต้องร่วมมือกันไม่งั้นเธอจำหาเราเจอแน่ ตรวจเจอการเคลื่อนไหว ฉันเห็นเป้าหมายแล้ว ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องวางระเบิดไว้ที่ไหน เล็งแล้วก็ยิงไปเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยเอาไม่นะ มันคือระเบิดเวลา เพราะเธอเลยเราถึงถูกเจอเนี่ย พวกเรากำลังจะตาย ฉันคิดว่าฉันคิดไม่ผิดนะ ลบไปอีกสอง โชคดีจริงๆเลย สุดยอด เราแพ้แล้ว เมื่อกี้มันคืออะไรอะฉันก็ไม่รู้สิ คิดว่าเราซ่อนดีกว่านะเพื่อให้เราที่สุดแล้ว ฉันคิดว่ามันจะไร้ประโยชน์นะ เธอยังอยู่ในเกม เราอยู่ที่ไหนเนี่ยดูเหมือนว่าเราสลัดเธอได้แล้วล่ะ รีบไปซ่อนเร็วเข้า ก่อนที่เธอจะตามเรามาทันน่ะ ฉันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ฉันหวังว่าเธอจะไม่เห็นนะ ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันปีนขึ้นไปไม่ได้ ฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีเวลา ฉันยังซ่อนตัวเองไม่ได้เลย สัตว์น้ำโง่ๆนี้ฉันซ่อนใต้มันไม่ได้ ฉันต้องทำยังไงดี ฉันสติแตกแล้ว ว้าวพวกกันและสีเหรอ สิ่งนี้อาจเป็นประโยชน์สำหรับฉันก็ได้ พวกเธอมานี่เร็วเข้า ฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างละ เราต้องปลอมตัว เป็นความคิดที่ดีมาก เธอทำได้ดีมาก เราจะทาสีให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็จะไม่มีใครเห็นเรา โอ้ใช่ แล้วเราจะหายไปในอากาศเลย ไงพวกเธอ เธอคิดถึงฉันไหมมาแล้ว ฉันต้องการเจอเธอเร็วๆจัง แปลกมาก ดูเหมือนว่าห้องจะว่างเปล่า แต่ฉันไม่ยอมแพ้นะ ได้เวลาเลือกอาวุธใหม่แล้ว ครั้งนี้ฉันใช้ลูกโป่งน้ำ มาดูกันว่าพวกเขาจะหลบมันได้ไหม พวกเธอฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ ออกมาดูสิ ไม่มีใครตอบสนองเลย ฉันต้องเปิดเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้ว โอ้ ฉันคิดว่าฉันรอดแล้ว แต่เธอไม่เห็นฉัน มาดูกันว่ามีอะไรตรงนี้ จนถึงตอนนี้ยังชัดเจนว่าไม่มีการเคลื่อนไหว ฉันจะไปต่อ โอ้ในที่สุดฉันก็หายใจได้แล้ว ฉันแทบทนไม่ไหวแน่ ตรวจจับการเคลื่อนไหว จับเธอได้แล้วลูกโป่งนั้นกำลังไปหาเธอ อย่านะ ฉันอยากเล่นต่อ ไม่นะ โอ้ไม่ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ เยี่ยม เหลือผู้เล่นอีกสองคนเท่านั้น ทำได้ดีมาก สวัสดี ตื่นตื่นตื่น เรามีของสนุกรออยู่ เรากำลังจะออกล่าเร็วๆนี้ ผู้โชคดีได้เจอเธอนะ อยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันยังมองไม่เห็นใครเลย ดูเหมือนว่าเธอจะเดินผ่านไปแล้ว เย่ ฉันโชคดี มีบางอย่างบอกฉันว่าเป้าหมายอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยนะ มาดูอีกฝั่งดีกว่า ฉันปลอดภัยแล้ว เธอไม่สังเกตเห็น ฉันคิดว่าฉันได้กลิ่นบางอย่างจากสระน้ำนี้ เออเท้าเหม็นๆฉันหายใจไม่ออกเลย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเป้าหมายต่อไปของฉันล่ะ เยี่ยมได้เวลากำจัดเขาก่อนที่โจมตีด้วยแก๊สก่อน ลุยเลยเพื่อนตัวน้อย เธอทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ โอ้ไม่นะนี่มันแมลงสาบ ฉันกลัวพวกมัน เอาพวกมันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มีคนจงใจโยนมาลงมาในสระ สวัสดีเท็ดดี้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะนี่แมลงสาบของฉันเอง ฉันเสียใจนะที่ไม่ชอบมัน เหลือแค่เบ็ตตี้แล้ว และของหวานสำหรับเธอโดยเฉพาะ ได้เวลาทำภารกิจแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะ มาดูกันต่อไปดีกว่า ดูเหมือนว่าเซ็นเซอร์จะตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ละ ผนังแปลกมาก มีกลิ่นแปลกๆด้วย แปลกจริงหรือว่าฉันคิดไปเอง เธอไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ฉันต้องอดทนอีกหน่อย ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว ฉันต้องสร้างเบ็ตตี้ตัวปลอมมา เธอต้องตกหลุมพรางแน่นอน ฉันจะทิ้งไว้อย่างนี้ ข้างหลังกำแพง ฉันหวังมันจะได้ผลนะ โอ้ นั่นใครกันนะเบ็ตตี้เหรอ แซ่บเบอร์จริงๆเลย ทำไมเธอถึงยืนให้เห็นแบบนี้นะ เกมจบแล้วล่ะ เธอถูกจับได้ และใบหน้าของเธอต้องเจอกับเค้กก้อนนี้ อร่อยไหม ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ ฉันสงสัยจังทำไมเธอไม่ตอบสนองเลย โอ้เธออาจตกใจอยู่เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะ ฉันหลอกเธอได้แล้ว นั่นไม่ใช่ฉัน เป็นแค่ก๊อปปี้ของฉันต่างหาก ระบบขัดข้อง ระบบขัดข้อง ไฟฟ้าลัดวงจร ฉันชนะ เย้ ฉันชนะแล้วทุกคน ดูเหมือนว่าประตูมิติเปิดให้ฉันแล้วล่ะ ลาก่อนขี้แพ้ อย่างที่เธอเห็นการเล่นซ่อนหานั้นสนุกมาก และการชนะก็ยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีก ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ และเราแนะนำให้พวกเธอทดลองความแข็งแกร่งของพวกเธอด้วย ขอให้โชคดีและอารมณ์ดีนะ แล้วเจอกันใหม่